ฟังด่วนทีมชาติไทยลัดฟ้าหวดเกาหลีใต้ ช้างศึกพกความเชื่อศรัทธาเต็มที่ สู้สุดใจหวังมีแต้มธีราทรกัปตันนำทัพเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับ แนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้ว ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับ คลิปนี้อัปเดตความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับ หลังจากที่ใครได้ดูไลฟ์สดของผมเมื่อวานนี้ทีมชาติไทยของเราก็ได้ฝึกซ้อมกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ซึ่งสภาพสนามราชมังตอนนี้ผมบอกเลยว่าพร้อมมากๆนะครับหญ้าอย่างเนียนน่ะคือหญ้าเนียนจริงนะครับ หลังจากปรับปรุงใหม่เพิ่งเสร็จ แล้วก็บรรยากาศพร้อมที่จะใช้จัดการแข่งขันอย่างมาก เมื่อวานนี้ผมนั่งดูการฝึกซ้อมอ่ะอิชิอิก็เรียกได้ว่าซ้อมลงแท็กติก แล้วก็ใส่รายละเอียดแบบจัดเต็มเลยนะครับคุณผู้ชม เพราะว่ามันเป็นการซ้อมที่ราชมัง ก่อนที่จะได้ซ้อมที่ราชมังอีกทีเนี่ยคือก่อนแข่งเกาหลีใต้ นัดที่2อ่ะคือวันที่ 25 คือซ้อมแบบ Official Training เลย คือง่ายๆว่าอิชิอิให้นักเตะมาซ้อมเพื่อสร้างความคุ้นเคยกับบรรยากาศ ในสนามการแข่งขันที่ใหญ่ ให้ชินกับสภาพพื้นสนามให้มากที่สุดนะครับ คือเท่าที่ดูอ่ะการฝึกซ้อมต่างๆอิชิอิละเอียดมาก สั่งทีมงานแบบจี้ แก้ไขข้อผิดพลาดทุกจุดเลย แล้วก็นักเตะทุกคนเนี่ยผมการันตีว่ามุ่งมั่นตั้งใจในการฝึกซ้อมแบบสุดๆครับคุณผู้ชม แล้วก็มาดามแป้งนะครับ พร้อมกับอิชิอิก็ได้มีการประกาศแต่งตั้งพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนะ เป็นกัปตันทีมชาติไทยในการเจอกับเกาหลีใต้ทั้ง 2 เกมนะครับ โดยเขาบอกว่าพี่อุ้มเนี่ยจะเป็นกัปตัน ส่วนรองกัปตันจะเป็นพี่เจชนาธิปแล้วก็พี่ตังสารัชอยู่เย็นนะ ความพร้อมต่างๆ ถือว่าพร้อมเจริญศักดิ์วงกรก็เปิดใจก็บอกว่าหลังจากที่ฝึกซ้อมอย่างเข้มข้น ตอนนี้ทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำผลงานนัดเจอเกาหลีให้ดีที่สุด ตอนนี้ก็พยายามเข้าใจแผนการเล่นที่โค้ชต้องการ ยอมรับเกาหลีเป็นทีมระดับชั้นนำของเอเชีย ทีมชาติไทยไปเยือนก็ต้องเล่นให้รัดกุมที่สุด มีสมาธิมากที่สุด และพยายามกลับ บ้านด้วยการมีแต้มให้ได้ การที่ลงเล่นคัดบอลโลกช่วงแรกไม่ดีแต่ยังมีอีก4เกมเราก็ต้องมีผลการแข่งขันที่ดีที่สุดนะครับคือบรรยากาศในแคมป์มุ่งมั่นจริงๆนะครับเมื่อวานนี้ก็ชื่นมื่นมากนอกจากจะฝึกซ้อมเข้มข้นแล้วเนี่ยมีมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าทำงานสุดจริงๆนายกสมาคมฟุตบอลของเราเดินทางไปให้กำลังใจทัพช้างศึกเดินทางไปปลุก ความเชื่อ แล้วก็แบบให้กำลังใจซึ่งก็มีการที่มาดามแป้งได้ถูกเซอร์ไพรส์วันเกิดจาก แฟนจากนักฟุตบอลด้วยนะครับเป็นภาพที่อบอุ่นนะถือว่าการฝึกซ้อมเดินหน้าไปอย่างยอดเยี่ยมนะครับ หลายๆอย่างก็ถือว่าราบรื่นนะ แล้วก็ล่าสุดนะครับทัพช้างศึกของเราก็เดินทางไปที่เกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เขาเดินทางกันที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก็คือเดินทางเนี่ยแฟนบอลขนาดว่าเดินทางเช้านะ คือเดินทาง 9:40 แต่ก็ต้องไปถึงสนามบินก่อน 2-3 ชั่วโมงใช่ไหม ก็มีแฟนบอลครับคุณผู้ชม ไปให้กำลังใจทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันอย่างคับคั่งเลยครับที่สนามบินสุวรรณภูมินี่คือกำลังใจที่ดีมากนะสีหน้าแววตาทุกคนเนี่ยมุ่งมั่นตั้งใจนะที่อยากจะประสบความสำเร็จคือสู้กับเกาหลีใต้ให้สนุกที่สุดและหวังว่าจะมีแต้มกลับเมืองไทยนะครับนักเตะทุกคนเดินทางไปตอนนี้ก็รอ4ผู้เล่นจากต่างประเทศนะครับสุประโชคสารชาติเนี่ยเดินทางไปที่เกาหลีใต้เรียบร้อยนะครับไปรอแล้วหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจฟุตบอลเจลีกก็เดินทางไปรอแล้วขณะที่เอเลียสดอเลาะก็จะเดินทางไปสมทบที่เกาหลีใต้เช่นเดียวกับมิเคลสันกับสุพนัทเหมือนตาก็จะเดินทางไปเช่นเดียวกันนะครับซึ่งทีมชาติไทยจะได้ซ้อมแบบ full option จริงๆเนี่ยน่าจะ วันที่19มีนาคมน่าจะแบบ ได้ซ้อมแบบเต็มๆเลยคือถ้าซ้อมแบบ เต็มๆแบบทุกคนมาเนี่ย19 20 ก็2วันมันก็ปกติของช่วง FIFA Day นะครับ มาดามแป้งก็เปิดใจ ก่อนที่ไทยจะเจอกับเกาหลีใต้เขาบอกว่าเกาหลีเนี่ยอันดับที่22ของโลก สูงกว่าเราเกือบ80อันดับมันเป็นเกมที่ยากมากอีกทั้งเป็นเกมเยือนก็ยิ่งทำให้ยากขึ้นไปอีก เกมแถมเกาหลีใต้ก็ไม่ได้ประมาทไทยเรียกตัวผู้เล่นตัวหลักจากยุโรปทั้งหมดมาเขามีการพูดคุยกับอิชิอิแล้วอิชิก็มุ่งมั่นและทำงานหนักเช่นเดียวกับนักเตะทุกคนก็พร้อมสู้เต็มที่ทั้งกายและใจนะครับ เขาบอกว่ายังเชื่อว่าฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่ปฏิเสธว่าเกมนี้ยากมากแต่ก็ต้องสู้ด้วยความหวังเพราะที่ผ่านมาจำได้ว่าทีมชาติไทย U19 ในชุดของชนาธิปก็เคยพลิกเอาชนะเกาหลีใต้มาแล้วจากประตูชัยของทิติพันธ์พ่วงจันทร์ในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเมื่อ 12 ปีที่แล้วก็หวังว่าจะเกิดขึ้นอีกและถ้าอย่างน้อยถ้าเราได้1แต้มจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากเหนือสิ่งอื่นใดขอให้กำลังใจทีมชาติไทยกันแบบเต็มที่นะครับอันนี้มาดามแป้งเป็นคนฝากมา
แน่นอนนะคะการเจอกับเกาหลีใต้เนี่ยก็เป็นทีมที่ ranking เบอร์ 22 ของโลก ส่วนเราเบอร์ 101 ก็เห็นว่าอันดับเนี่ยต่างกัน 80 อันดับนะมันก็ ต้องยอมรับว่าเจอคู่แข่งที่มีความแข็งแกร่งมาก แล้วก็เขาก็ไม่ได้ประมาทเราเลย เอาตัวผู้เล่นที่อยู่ในลีกยุโรปมาเกือบทั้งหมดนะคะก็เป็นเกมที่หนักมาก ก็มีการพูดคุยกับโค้ชอิชินะคะอิชิก็พยายามตั้งใจเต็มที่นะคะพยายามจะเข้าใจว่าเกมเยือนก็ยิ่งยากนะคะ ตั๋วที่เกาหลีก็ขายเกือบหมดเหมือนกัน 60,000 ที่นั่ง ส่วนที่เราเองก็ขายหมดเหมือนกันนะคะเกือบ 48,000 ที่นั่งนะคะก็ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะถึงแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่ยากเย็นนะคะน้องๆทุกคนก็มีกำลังใจกันดีนะคะแล้วก็ได้คุยกับอิชินะคะก็มีการแต่งตั้งอุ้มธีราทรเป็นกัปตันทีมที่จะลุยใน ศึกครั้งนี้นะคะทั้งวันที่ 21 และก็วันที่ 26 ที่จะเล่นที่สนามราชมังคลานะคะ ก็อยากจะขอแรงเชียร์นะคะจาก ผู้เล่นคนที่ 12 เหมือนเดิมแฟนบอลชาวไทยนะคะว่าครั้งนี้เป็นครั้งสำคัญนะคะถ้าเราเก็บแต้มได้เนี่ยมันจะเป็นประวัติศาสตร์ใหญ่ นะคะเราแทบจะไม่เคยชนะเกาหลีใต้เลยนะคะก็ เมื่อวานไปงานแต่งนิวทิติพันธ์ยังแซวเขาเลยว่าเมื่อ 12 ปีที่แล้วตอนเขาเล่นU19 เคยชนะเกาหลีใต้แล้วก็ทิติพันธ์ม่วงจันทร์เป็นผู้ยิงใน 12 ปีที่แล้วนะคะก็วันนี้ก็ยังแซวว่าใครจะยิงได้นะมันก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แน่ถ้าเราชนะหรือว่ามีแต้มเสมอกับทีมที่แรงกิ้งสูงกว่านะคะฟุตบอลอะไรๆก็เกิดขึ้นได้เสมอนะคะก็เชื่อว่าทีมก็มีความพร้อมนะคะทั้งร่างกายแล้วก็กำลังใจจิตใจนะคะทุกคนก็พร้อมที่จะสู้เต็มที่นะคะก็ต้องเร่งแลกเลือดกันนะคะค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ในส่วนของการเตรียมการที่ประเทศไทยครับ นอกเหนือจากการที่ตั๋วขายหมดแล้วเนี่ยจะมีเห็นว่าจะมีจอยักษ์ที่หน้าสนาม
ขอไปประชุมกันก่อนนะคะก็คิดว่าบรรยากาศเก่าๆก็น่าจะกลับมานะคะตั๋วก็ไม่เคยขายดีอย่างนี้มา น่าจะในรอบ8 ปีป่ะคะนะคะ ก็ วันนี้ก็ถือว่ากระแสได้รับกระแสตอบรับจากแฟนบอลไทยเป็นอย่างดีนะคะอาจจะหลายหลายอย่างนะคะอันนี้ส่งอาจจะแรงกิ้งของเราที่ดีขึ้นแล้วก็เชื่อว่า แป้งในฐานะที่วันนี้ก็ต้องถอดหมวกผู้จัดการทีมชาติออกนะคะก็เป็นหมวกของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะก็ตั้งใจนะคะที่จะพัฒนาในทุกมิตินะคะแต่อย่างที่บอกนะคะการที่ ทุกคนก็ตั้งความหวังอยากให้บอลไทยไปบอลโลก ทุกชาติที่อยู่ในเอเชียก็อยากได้นะมันก็จะต้อง แน่นอนทุกคนก็ไม่มีใครยอมกันนะคะแต่สำหรับแป้งเองก็ตั้งใจว่าจะทำให้มีพัฒนาการนะคะในทุกมิตินะคะ
ส่วนนักเตะอย่างพี่เจชนาธิปสงกระสิน อย่างที่เขาสัมภาษณ์ไปถึงแม้ว่าโอกาสที่ทีมชาติไทยจะมีแต้มจากเกาหลีใต้เนี่ยมันจะน้อยหรือจะมีเพียงแค่ 1% แต่พี่เจก็ยืนยันว่า 1% ที่พูดเนี่ยมันคือความหวัง และนักเตะทุกคนก็หวังที่ไปแล้วจะประสบความสำเร็จด้วยการสู้กับเกาหลีให้สนุกที่สุด เพื่อเอาแต้มกลับมายังประเทศไทยให้ได้ เขาบอกว่าตอนนี้ในทีมทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจช่วยกันมีความกระหาย ก็อยากจะพาช้างศึกสู้ให้สนุกที่สุด ก็ฝากแฟนฟุตบอลชาวไทยส่งกำลังใจให้ด้วยนะครับ คือตอนนี้อย่างที่ผมพูดเสมอเท่าที่ผมไปดูมาจริงๆ บรรยากาศในแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมอ่ะตั้งใจมาก ตั้งใจสุดๆอ่ะเพราะเขารู้นะว่ามันงานที่โคตรยากอ่ะเจอเกาหลีแล้วเกาหลีในวันที่ต้องเรียกศรัทธาจากแฟนบอลเนี่ยเพราะเขาเจอเรื่องดราม่าเรื่องฉาวเยอะใช่ไหมเขาก็เลยโฟกัสอย่างเต็มที่และอีกอย่างมันเล่นที่โซลเวิลด์คัพความจุ 66,000 กว่าคนเนี่ยแฟนบอลเกาหลีมากันเต็มแน่นอน ยิ่งทำให้เรากดดัน เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปสู้ให้สนุกที่สุดเนี่ยเราก็ต้องพกความเชื่อมั่นพกศรัทธาไปให้เต็มลงไปอย่าไปกลัวเหมือนกับนักเตะตอนนี้ที่กำลังปลุกใจ กระตุ้นกันเองเยอะมากครับตัวนายกมาดามแป้งตัวอิชิอิ ก็ รอติดตามนะครับผมบอกเลยว่าสนุก แน่นอนอ่ะ คือเกมกับเกาหลีใต้เกมเนี่ยผมก็คาดหวังให้เราแบบ สู้ได้แบบ ที่สุดแล้วกันผลแพ้ชนะเนี่ยมันก็อีกเรื่องแต่อยากเห็นวิธีการว่าเราจะสู้กับทีมยักษ์ใหญ่ระดับเอเชียได้ดีแค่ไหนนะ ให้นักเตะวิ่งใส่เต็มร้อยแล้วกัน คือถ้าเกิดสมมติว่าผลการแข่งขันนะเจอเกาหลีเนี่ยมีแต้มหรือสมมติแพ้แล้วเราสู้ได้เนี่ยไอ้วันที่กลับมาเล่นที่ราชมังเนี่ยคุณจะได้กำลังใจจากแฟนบอลแบบเต็ม 100% เนี่ยที่สนามราชมังจะมีเสียงตะโกนเชียร์คุณตลอด แล้วก็บรรยากาศคงคึกคักแน่นอนอ่ะ ก็ต่อติดตามนะครับก็เป็นกำลังใจก็อยากเห็นทีมชาติไทยเรามีแต้มเหมือนกันแหละแต่ก็ยอมรับว่ามันงานที่ยากก็พูดอยู่เสมอแต่อย่างที่บอกฟุตบอลมันยังไม่แข่งและฟุตบอล90นาทีอะไรก็เกิดขึ้นได้ก็รอติดตามแล้วกันนะครับอ่ะก็รอดูนะครับทีมชาติไทยโปรแกรมลงเล่นฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับที่โซลเวิลด์คัพสเตเดียม 21 มีนาคมนี้ 6 โมงเย็นนะครับเวลาดีเวลาไวมากนะ วันที่ 21 มีนาคม 6 โมงเย็นนะครับย้ำอีกครั้ง วันที่ 21 มันคือวันน่าจะพฤหัสใช่ไหม 21น่าจะพฤหัสวันนี้ 18 วันจันทร์ 19 อังคาร 20 พุธ วันพฤหัสนี้รอดูแล้วก็กลับมาเล่นในบ้านวันอังคารที่ 26 มีนาคม 1 ทุ่มครึ่งนะครับโดยทั้ง 2 เกมเนี่ยไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยที่มาอัปเดตกันแบบสดๆร้อนๆนะครับครบถ้วนทุกประเด็นเลยทั้งที่ผมไปเกาะติดที่ราชมังมาเมื่อวานนี้ผมย้ำอีกครั้งว่าสนามพร้อมใช้มากๆเนียนมากๆจริงๆ แล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะที่จะได้เห็นราชมังกลับมาเต็มความจุบรรยากาศดีอีกหนึ่งครั้งนะครับรวมไปถึงการเดินทางเมื่อช่วงเช้าแฟนบอลก็ไปให้กำลังใจเพียบเลยเชื่อว่านักเตะได้กำลังใจไปเต็มๆเลยนะครับ รอดูนะครับติดตามกันให้กำลังใจทัพช้างศึกทีมชาติไทยกัน เพื่อนๆก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับต้องซุยเปิดพื้นที่ตรงนี้ให้คอมเมนต์แบบจัดเต็มนะครับเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยสวัสดีครับ